การสั่นสะเทือนอานุภาพ ของคลื่นสมอง จนเกิดการกระตุ้นอย่างลึกซึ้งของจิตใต้สำนึกนี้ คือกระบวนการ ของการ ปฏิวัติชีวิต ผ่านสำนึกรู้ที่เราเรียกว่าการกระตุ้นในระดับของ Beyond Consciousness ให้เกิดอานุภาพของจิตใต้สำนึกที่ทรงพลัง ความรู้สึกที่มีชีวิต จิตวิญญาณที่มันกำลังเปล่งประกายรัศมีของความซาบซ่านของความสงบของความสุขของความมีชีวิตชีวา กำลังเปล่งรัศมีออกมาผ่านลมหายใจผ่านการลงโปรแกรมจิตที่เรากำลังรู้สึกกับหัวใจของเรา และการสั่นสะเทือนนี้ คือการสั่นสะเทือนของธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นจากเครือข่ายของ สมอง ผ่านจิตใต้สำนึก ที่เราทุกคน กำลังรู้สึกซาบซ่าน กำลังรู้สึกวูบวาบ ซาบซึ้งอยู่ในหัวใจของเรา ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณ กำลังเปล่งประกายรัศมี ของพลังงานอันยิ่งใหญ่ จนเกิดขึ้น ในระดับของความรู้สึก ที่ลึกซึ้งของพวกเราทุกคน ขอให้เรา ได้ เชื่อมโยง จิตใต้สำนึกของเรากับจักรวาล ผ่านความรู้สึกร่ำรวย ผ่านความรู้สึกสงบสุข ผ่านความรู้สึกเบิกบาน ผ่านจิตสำนึกรู้ที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เรากำลัง reset เรากำลัง rebirth หรือเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ reset ระบบปฏิบัติการทางจิต เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึง ความรู้สึก ของชีวิตที่ล้ำเลิศ เพื่อให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงประสบการณ์ ของชีวิตที่เจ๋งที่สุด พลังงานอำนาจของ จิตใต้สำนึกจะสั่นสะเทือน เซลล์อนุภาพของอะตอม DNA ยีนหรือโครโมโซม จนเรารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของหัวใจของเรา ความรู้สึกมีชีวิตจิตวิญญาณกำลังเห็นภาพ และจินตนาการถึง พลังแห่งความปรารถนาซึ่งทำให้เราบรรลุถึงผลลัพธ์ของความสำเร็จที่เราเรียกว่า visualization คือการจินตนาภาพ ไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาไปสู่สิ่งที่ชีวิตเราคู่ควร ไปสู่จิตสำนึกรู้ที่ดวงวิญญาณของเรา กำลังร่ำร้องเรียกหา นี่คือประสบการณ์ ที่ล้ำเลิศ และสุดยอดที่สุด ของการเชื่อมต่อจิตใต้สำนึกในระดับของ จักรวาล สู่ตัวตนที่ยอดเยี่ยมสู่จิตสำนึกรู้ที่สูงส่ง มันคือความรู้สึก ที่เราทุกคน กำลังเข้าถึงประสบการณ์แห่งการเชื่อมต่อที่แสนมหัศจรรย์นี้ด้วยตัวเราเองขอให้เรา ตระหนักรู้ถึงความรู้สึกนี้ผ่านจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนพร้อมๆกันณบัดนี้ รู้สึกกับชีวิต จิตวิญญาณ ที่มันกำลังเปล่งประกายรัศมีผ่านลมหายใจและความรู้สึกที่ทรงพลังของเรา ตลอดเวลาทุกๆลมหายใจ คือประสบการณ์ ที่จะทำให้พวกเราทุกคน ค้นพบ พลังอำนาจอันลึกลับของชีวิตผ่านจิตใต้สำนึกที่สว่างไสวและงดงาม ที่เริ่มต้นจากความรู้สึกของความมีชีวิตชีวา ของความตื่นรู้เบิกบานของสภาวะของจิตสำนึก รู้ที่มันกำลังเวกอัพหรือตื่นขึ้นมา เข้าสู่สภาวะแห่งความสมดุลเข้าสู่สภาวะแห่งการ สั่นสะเทือนอย่างเข้มข้นในระดับของธาตุรู้ในระดับของจิตสำนึกแห่งความเบิกบานในระดับของความรู้สึกที่ลึกซึ้งและยอดเยี่ยมที่สุด ที่เกิดขึ้น กับหัวใจของพวกเราในวินาทีนี้ ที่เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณ ที่เกิดขึ้นจากสำนึกรู้ของพวกเราทุกคน คือความรู้สึก ที่กำลังสั่นสะเทือน อานุภาพ ของชีวิต ที่มันซาบซ่าน และวูบวาบ ไปทั่วทั้งเซลล์และอะตอมในหัวใจของเรา จิตวิญญาณของเรา กำลังเข้าถึง ประสบการณ์ ของความรู้สึกนี้ อย่างแท้จริง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณของเรา กำลังสัมผัส กับธรรมชาติและธาตุรู้นี้อย่างลึกซึ้งในวินาทีนี้ กับความรู้สึก มีชีวิต จิตวิญญาณ คือธาตุรู้ ที่ทำให้เราสามารถ ใช้พลังอำนาจอันลึกลับ ของจิตใต้สำนึก ดึงดูดความสำเร็จ และชีวิตที่เราปรารถนา ให้เกิดขึ้นกับ ตัวเราได้อย่างแท้จริง นี่คือการต่อวงจร super tuning การต่อวงจรใน วิธีของการ เชื่อม รหัสลับจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จที่ล้ำเลิศและยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ด้วยตัวเราเอง สัมผัสกับหัวใจของเรา กระแสของความซาบซ่าน ที่มันแผ่รัศมีออกมา ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพ ของจิตใต้สำนึก เป็นเครือข่ายของ ความรู้สึกอันล้ำเลิศลึกซึ้งเข้มข้นแข็งแกร่งทรงพลังไปทั่วทั้ง ชีวิตของเราผ่านความรู้สึกอันทรงพลังที่ทำให้จิตใต้สำนึกเราตื่นรู้และเบิกบานอย่างแท้จริง รู้สึกกับชีวิต ธาตุรู้ วิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่วินาทีนี้และตลอดทุกๆลมหายใจ